ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทย ของอาจารย์ไอติมเรือนนาคา งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 แนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดนี้ 0 4 7 ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ